ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่ขยะชิ้นเดียวเอง
มุกทำแบบนี้มันไม่ดีนะ เดี๋ยวโรงเรียนก็สกปรกหมด
แค่ถุงเดียวเองน่า ใครจะไปสนใจล่ะ
รู้ไหมว่าขยะพวกนี้ถ้าเราแยกประเภทก่อนทิ้งก็จะช่วยลดปัญหาได้เยอะเลยนะ
แล้วเราจะแยกยังไงล่ะ
นี่ไงขยะเปียกขยะแห้งแล้วก็ขยะรีไซเคิล
แล้วเราจะจำได้ยังไงล่ะ
ดูที่สีของถังสิ มีบอกไว้อยู่แล้ว แค่เริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนก็พอ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เศษอาหารนี่ก็นำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้อีกด้วย
โอเค ต่อไปนี้เราจะไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่อีกแล้ว
โรงเรียนสะอาด เริ่มที่เราทุกคนทำได้
ร่วมกันดูแลโลก เริ่มต้นจากการแยกขยะง่ายๆรอบตัวเรา